หงแดงจ้องจะดึงอาเกิร์ดเสริมหลังบ้านนะ ฟอร์มเข้าตาจริงๆเผย Liverpool เล็งปาดหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวอาเกิร์ดให้จงได้ ไม่ใช่โรนัลโดและก็เมสซี่ เอฟราเลือกอดีตแข้ง Liverpool ตัวริมเส้นยากที่สุดที่เขาเคยเจอมา Liverpool ยันไม่ขายซาลาห์ไปซาอุดิอาระเบียในช่วงตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ถึงเวลาเสริมเกมรับหงแดงจับตาดูกองหลังเวสต์แฮมใกล้ชิดก่อนจะสอยเสริมแกร่งในช่วงซีซั่นหน้า โดยการที่ทาง Liverpool และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็จับตาดูนายเยฟอาเกิร์ชนะฮะกองหลังทีมชาติโมร็อกโกของเวสต์แฮมก่อนที่อาจจะพิจารณายื่นซื้อช่วงซัมเมอร์หน้าโดยเจเกนคอฟกุนซือหงแดง Liverpool ต้องการปรับปรุงเกมรับที่ตัวหลักนั้นกำลังอายุมากขึ้นแล้ว โดยนักเตะวัชเปียรายนี้ย้ายจากทางแบรนด์มาที่ลอนดอนสเตเดียมด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนดึงดูดความสนใจหลากจากหลายทีมรวมถึง Liverpool ที่ติดตามดูอย่างใกล้ชิดหลังจากทุ่มเงินไปกับตำแหน่งกองกลาง Liverpool ก็วางแผนในการเสริมเกมรับบ้างเนื่องจากเซนเตอร์ฮาล์ฟ2จากทั้งหมด4คนมีอายุมากกว่า 30 ปีเฟอร์จิล ฟันไดค์และก็เจอาร์มาติฟทั้งคู่อายุ 32 ปีด้านโจโกเมสอายุ 26 ปี แล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้อายุ 24 ปีแต่ยังมีปัญหาการบาดเจ็บในครั้งนี้ สื่ออังกฤษรายงานข่าวนะว่า Liverpool และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างหมายตาตัวของนายเยฟอาเกิร์ชนะฮะกองหลังตัวเก่งของเวสต์แฮมมาร่วมทีมโดยมีการรายงานจากข่าวดังกล่าวมาจากสื่อชื่อดังอย่างเดอะซันพร้อมระบุเลยนะว่าเจเกนคอฟเจ้านายใหญ่ของทัพหงแดง Liverpool ต้องการสร้างแนวรับรุ่นใหม่เพื่อการใช้งานในระยะยาวเนื่องจากในตอนนี้2กองหลังตัวหลักอย่างเฟอร์จิล ฟันไดค์และก็เชอามาติฟก็ปาอายุเข้าไป32 ปีแล้วโดยที่ตัวของอาเกิร์ดอยู่ในลิสต์นักเตะที่เขาต้องการดึงมาเสริมทัพในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามในรายงานข่าวระบุเลยว่า Liverpool ต้องเจอกับคู่แข่งตัวฉกาจอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกองหลังรายนี้อยู่เช่นเดียวกันอาเกิร์ดถือว่าเป็นกองหลังตัวสำคัญของทัพขุนค้อนภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยที่พาทีมคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาแต่ผลงานที่เด่นชัดที่สุดคงหนีไม่พ้นการพาทีมบ้านเกิดอย่างทางโมร็อกโกสร้างประวัติศาสตร์คว้าอันดับที่ 4 ฟุตบอลโลกปี 2022 เมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสเผยชื่อตัวริมเส้นที่ทำให้เขาต้องเจองานยากที่สุดยามต้องเผชิญหน้าในสนามในครั้งนี้ซึ่งปาทริก เอฟราอดีตแบ็กซ้ายของ Manchester United นั้นได้เผยชื่อตัวริมเส้นที่ทำให้เขาเจองานหนักที่สุดยามที่ต้องดวลกันในสนามซึ่งอดีตดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ดีที่สุดในยุคของเขาและก็ผ่านการดวลกับนักเตะชั้นยอดมามากมายแต่เมื่อถามว่าใครคือคู่แข่งที่ทำให้เขาได้เจอกับปัญหามากที่สุดเจ้าตัวก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยนะว่าคือเจมิเนอร์กองกลางสารพัดประโยชน์ชาวอังกฤษนั่นเองทุกครั้งที่มีคำถามแบบนี้ทุกคนต้องคิดว่าผมจะตอบโต้โรนัลโดนะหรือเมสซี่นะแต่มันก็คือเจมิเนอร์ของทาง Liverpool ต่างหากนะ เพราะมาผมเป็นฟูลแบ็กที่เล่นเกมรุกและเขาลงมาป้องกันผมมากกว่าที่จะลงไปเล่นเกมรุกมันเป็นเกมที่น่าหงุดหงิดใจผมต้องมาคอยดวลลูกกลางอากาศกับเขาอยู่ตลอดเวลาเขาเคยเล่นอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจะย้ายไปที่ Liverpool และทุกครั้งที่จบเกมผมจะหงุดหงิดมากแม้แต่ผมจะไปเข้าห้องน้ำเขายังตามผมไปเลยเขาถูกประเมินต่ำเกินไปเขาเป็นเหมือนเครื่องจักรสังหาร แม้ว่าปัจจุบันเขาจะอายุ30 ปีและยังค้าแข้งอยู่กับทางไบรตันก็ตามที Liverpool ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่มีทางขาย Mohamed Salah ออกจากทางทีมแน่นอนในฤดูกาลนี้แม้อันติอัชจะหวนกลับมาล่าตัวกันอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมก็ตามที โดยก่อนจะปิดตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาอันติอัชทีมดังลีกซาอุดิอาระเบียพยายามอย่างหนักที่จะดึงตัวซาร่าแนวรุก Liverpool ไปร่วมทีมโดยมีการยื่นข้อเสนอสูงถึง150ล้านปอนด์ให้กับหงส์แดง Liverpool พิจารณาแต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธกลับไปโดยการรายงานจากทาง The Express นะฮะยืนยันเลยนะว่าอันอาร์จะกลับมาล่าตัวซาร่ากันอีกครั้งอย่างแน่นอนในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ถึงนี้โดยทีมดังจากซาอุดิอาระเบียจะกลับมาพร้อมกับข้อเสนอจำนวน220ล้านปอนด์รวม add-on โบนัสต่างๆรวมถึงพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยให้กับดาวยิงชาวอียิปต์สูงถึง 1.5 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าการรับกับทีมหงส์แดงมากถึง 5 เท่าเลยทีเดียวแต่การรายงานเพิ่มเติมระบุเลยนะว่า Liverpool นั้นจะไม่มีทางขายซาร่าออกจากทางทีมไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพวกเขามีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 ในรอบ 4 ปีก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่หงส์แดงจะยอมปล่อยแข้งคนสำคัญในการล่าแชมป์ออกจากทีมในฤดูกาลนี้ เฟอร์จิล ฟันไดค์ปราการหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์แสดงความชื่นชมต่อนักเตะที่เคยตกเป็นเป้าหมายของ Liverpool และเคยเกือบจะเซ็นสัญญากับสโมสรมาแล้วโดยการนี้เฟอร์จิล ฟันไดค์กล่าวว่าอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าทีมชาติของรัฐไอร์แลนด์และก็ไบรตันคือนักเตะอนาคตไกลที่ขณะนี้ Liverpool กลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการแข้งรายนี้มาร่วมทีมโดยเฟอร์กูสันเป็นผู้ทำประตูสูงสุดร่วมในทีมพรีเมียร์ลีกนะฮะจนถึงฤดูกาลนี้หลังทำไปได้ถึง 4 ประตูให้กับทางไบรตันรวมถึง ทำแฮตทริกในชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลซึ่งนักเตะวัย 18 ปีรายนี้ทำไป 10 ประตูจากการลงสนามร่วมกันทั้งหมด 24 เกมในพรีเมียร์ลีกและก็ได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำของยุโรป อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยที่ Liverpool ระบุว่าเขาคือตัวแทนของ Mohamed Salah ในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีสโมสรคู่ปรับร่วมลีกอย่าง Manchester United และก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแข้งรายนี้เช่นเดียวกันในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตั้งเป้าให้เฟอร์กูสันเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งจากทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์คงต้องรอดูกันว่าไบรตันจะเรียกร้องค่าตัวเท่าไหร่สำหรับเฟอร์กูสันหลังจากที่ทัพนกนางนวลทำเงินมหาศาลจากการขายนักเตะของพวกเขาเมื่อเร็วๆนี้ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2020 ไบรตันขายอองโตนี่น็อกกาชนะฮะให้กับทางทีมในราคา 15 ล้านปอนด์เบนไวท์ในราคา 50 ล้านปอนด์แดนเฟิร์กในราคา 13 ล้านปอนด์อีฟบิโซมาในราคา 25 ล้านปอนด์เรโอออสติกาชในราคา 4.5 ล้านปอนด์มาสโกกูเรยาในราคา 56 ล้านปอนด์เรออนโดอาทอสซาร์ในราคา 20 ล้านปอนด์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในราคา 35 ล้านปอนด์โรเบิร์ตซันเชสในราคา 25 ล้านปอนด์และก็มอยเซส ไกเซโดในราคา 100 ล้านปอนด์ผู้เล่นทั้ง 10 คนถูกซื้อมาด้วยราคารวมแล้ว 63.7 ล้านปอนด์และก็ย้ายออกไปด้วยราคารวม 343.5 ล้านปอนด์โดยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเฉลี่ยเพียงแค่ 66 นัดให้กับสโมสรในครั้งนี้และดูเหมือนว่าเฟอร์กูสันจะติดตามพวกเขาออกไปเช่นกันเพื่อจะรับประกันว่าไบรตันจะได้โชคลาภมหาศาลฟันไดจะไม่มีโอกาสสังเกตดาวรุ่งรายนี้อย่างใกล้ชิดในเกมที่ทางไอทรัคเจอกับทางเนเธอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อคืนที่ผ่านมาคือวันที่ 20 กันยายนเนื่องจากเฟอร์กูสันได้รับอาการบาดเจ็บที่เข่าแต่เซนเตอร์ฮาล์ฟหงแดงได้ฝากคำพูดที่เป็นกำลังใจชั้นดีไปยังกองหน้ารายนี้ ถ้าคุณทำแฮตทริกก่อนช่วงเบรกทีมชาติเขาจะอยู่ในสภาพที่ดีและเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างแน่นอนเขากล่าวและเขาก็ดูเหมือนเขาเป็นกองหน้าที่มีอนาคตสำหรับทางไอร์แลนด์ทั้งในปัจจุบันและก็อนาคตและนั่นเป็นความเสียหายครั้งใหญ่สำหรับพวกเขาอย่างแน่นอนที่เขาไม่ได้ลงเล่นแต่ใครก็ตามที่เล่นในวันพรุ่งนี้เพื่อพวกเขา เราต้องพร้อมที่จะสู้ผมรู้ดีว่ากับการเล่นในบ้านที่มีแฟนๆตำแหน่งของพวกเขาและสถานการณ์ที่พวกเขาอยู่พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อทำให้มันยากสำหรับเราแต่เราต้องพร้อมและก็ผมก็พร้อมนะ ฟันไดยังเผยถึงค่าปรับ 100,000 ปอนด์และก็โทษแบนเพิ่มอีก1นัดที่เขาได้รับจากปฏิกิริยาของเขาที่โดนไล่ออกในเกมที่ Liverpool เอาชนะนิวคาสเซิลเมื่อเดือนที่แล้วฟันไดซึ่งในตอนแรกปฏิเสธที่จะออกจากสนามเซนต์เจมส์พาร์คกล่าวเลยนะว่ามันเป็นบทเรียนที่หนักหนาเอาการและราคาแพงผมไม่สามารถพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ผมยอมรับมันและผมก็ดีใจที่มันจบลงแล้วผมถูกลงโทษสำหรับเรื่องนี้และผมไม่คิดว่าผมจะเป็นตัวอย่างที่ดีหวังว่าเงินดังกล่าวจะถูกส่งไปยังคนที่เหมาะสมการใช้ในทางที่ดีย่อมดีกว่าเสมอ ในความเป็นจริงแล้วเฟอร์กูสันเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกับฟันไดที่ Liverpool ขณะที่เขาทำทดสอบฝีเท้ากับสโมสรแต่ต้องตัดสินใจเลือกไบรตันเพื่อจะให้มีโอกาสที่ดีกว่าในการลงสนามผมไป Liverpool 2-3 ครั้งเฟอร์กูสันบอกกับทางเดอะแอตแลนติกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเป็นสโมสรที่ดีแต่คุณเห็นเด็กๆมากมายที่ Liverpool ค่อยๆหายไปและไม่มีโอกาสได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ตอนนั้นผมคิดว่าผมแค่อยากจะลงเล่นในกระทางทีมชุดที่ต่ำกว่า 18 ปีสัก 2 ปีแล้วย้ายชุดอายุ 23 ปีจากนั้นก็ไปที่นั่นและที่ไหนล่ะซึ่งไบรตันก็เป็นสโมสรที่ดีไงผู้คนทำงานอยู่รอบๆตัวมักจะคอยช่วยเหลือกันเสมอการตัดสินใจของเฟอร์กูสันชัดเจนว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอยู่เสมอนะและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกครับ